ถ้าวันหนึ่งคุณพบจดหมายเก่าที่ซ่อนความลับของครอบครัวมาตลอดชีวิต คุณจะกล้าบอกทุกคนไหมว่าความจริงนั้นอาจทำลายความสัมพันธ์ทั้งบ้าน เรื่องราวนี้จะพาคุณไปเห็นว่า ความจริงที่เราเลือกพูดอาจทำให้ครอบครัวแตกแยก หรืออาจทำให้เรากลับมารักกันแน่นแฟ้นกว่าเดิม คุณจะได้เห็นการเผชิญหน้าที่ทั้งเจ็บปวดและงดงาม และบทเรียนชีวิตที่ทำให้คุณมองครอบครัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่า กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยมาแตะจมูกทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น มินเด็กสาววัย20ต้นๆนั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะอาหาร เธอมองถ้วยชาที่วางตรงหน้าความคิดมากมายวนอยู่ในหัว แม่ของเธอยิ้มอ่อนและถามเสียงเบา เมื่อคืนหนูนอนหลับดีไหมลูก มินพยักหน้าแต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้ง มีบางอย่างที่เธอต้องพูดออกมาในวันนี้ หลังอาหารเช้าทุกคนยังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น พ่อเอนตัวพิงโซฟาพี่ชายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น มินหายใจลึกรวบรวมความกล้า เธอรู้ว่าความลับที่เธอถืออยู่จะเปลี่ยนทุกอย่างในบ้านหลังนี้ หนูมีเรื่องต้องบอกค่ะเสียงเธอสั่น ทุกคนหันมามองดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย มินวางกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะ บนกระดาษนั้นคือจดหมายเก่าที่เธอเพิ่งพบในกล่องไม้ใต้เตียง พ่อขมวดคิ้วทันที จดหมายอะไรเขาถามเสียงเข้ม มินกลืนน้ำลายและเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด เรื่องราวที่เธอค้นพบเกี่ยวกับที่มาของครอบครัว ในจดหมายนั้นมีความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก ความจริงที่อาจทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวสั่นคลอน แม่ตัวแข็งเหมือนถูกตรึง พี่ชายวางโทรศัพท์ลงและนั่งฟังเงียบๆ หัวใจของมินเต้นแรง แต่เธอรู้ว่าถึงเวลาที่ทุกคนต้องเผชิญกับความจริง เสียงในห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อเนื่อง ทุกคนรอฟังสิ่งที่มินกำลังจะพูดต่อ และในวินาทีนั้นมินรู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก เสียงหัวใจของมินดังราวกับกลอง เธอรู้สึกว่ามือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทุกสายตาจับจ้องที่เธอ เธอหยิบจดหมายขึ้นมา นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย กระดาษเก่ากรอบเหมือนจะขาดทุกครั้งที่ขยับ หนูเจอจดหมายนี้ในห้องเก็บของ เสียงมินสั่นสะท้าน มันเป็นจดหมายของคุณตา ถึงแม่ แม่หันมามองทันที แววตาเธอสั่นไหวเหมือนพยายามซ่อนบางอย่าง พ่อขยับตัวช้าๆ บรรยากาศในห้องอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก มินเปิดจดหมายออก ตัวอักษรจางแต่ยังพออ่านออก เธอเริ่มอ่านเสียงดัง คำพูดในจดหมายค่อยๆ ปล่อยความจริงออกมา ลูกเอ๋ย ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้แปลว่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว มีความจริงบางอย่างที่ฉันเก็บเงียบมานาน และฉันไม่อยากให้เธอจากไปโดยไม่รู้ เสียงของมินสั่นอีกครั้ง พี่ชายโน้มตัวมาข้างหน้า ทุกคนฟังอย่างตั้งใจ ความจริงก็คือ คนที่เธอเรียกว่าพ่อไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอ เสียงในห้องเงียบกริบ เหมือนเวลาหยุดเดิน แม่เอามือปิดปากน้ำตาเริ่มคลอ พ่อหันไปมองแม่ด้วยสายตาตกใจ มินวางจดหมายลง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่ออก แม่ นี่มันหมายความว่าอะไร เสียงของมินเต็มไปด้วยคำถาม แม่หลับตาสูดหายใจลึก แล้วเริ่มพูดช้าๆ ใช่ เรื่องนั้นจริง เสียงของแม่แผ่วเบาแต่หนักแน่น แม่เคยรักผู้ชายคนหนึ่งก่อนที่จะพบกับพ่อของพวกเธอ ตอนนั้นแม่ยังสาวมากและเรารักกันจริงๆ แต่เขาต้องเดินทางไปต่างประเทศและติดต่อไม่ได้อีก แม่ท้องอยู่ตอนนั้น และไม่รู้จะทำอย่างไร น้ำตาแม่ไหลลงมา เธอพยายามเช็ดแต่เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หยุด แม่ได้พบกับพ่อของพวกเธอในเวลานั้น เขารับแม่เข้ามาในชีวิตโดยไม่ลังเล เขาเลี้ยงหนูเหมือนลูกแท้ๆมาตลอด พ่อยังคงนั่งนิ่ง แววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความภาคภูมิใจ มินหันไปมองพ่อ พ่อ ทำไมพ่อไม่เคยบอกหนูเลย พ่อหายใจเข้าลึก เพราะสำหรับพ่อหนูคือลูกพ่อเสมอ ไม่ว่าหนูเกิดจากใครพ่อก็รักหนูเหมือนเดิม คำพูดนั้นทำให้มินน้ำตาไหล หัวใจของเธอเหมือนถูกปลดปล่อย แต่ในใจเธอยังเต็มไปด้วยคำถาม แล้วเขาละแม่ พ่อแท้ๆของหนูเขาเป็นใคร แม่เงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะเดินไปหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งจากตู้ เธอเปิดกล่องช้าๆ ข้างในมีรูปถ่ายเก่า รูปของชายหนุ่มที่ยิ้มอบอุ่น นี่คือเขา แม่ยื่นรูปให้มิน มินรับรูปมาด้วยมือที่สั่น เธอมองใบหน้าในรูป มันเหมือนเธอในกระจก ความรู้สึกประหลาดแล่นผ่านหัวใจ ทั้งดีใจทั้งเจ็บปวด พี่ชายยื่นมือมาจับไหล่น้องสาว ไม่ว่าพ่อแท้ๆจะเป็นใครเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน คำพูดนั้นทำให้มินยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าความรักที่ครอบครัวให้เธอไม่เคยเปลี่ยน แต่ภายในใจเธอยังรู้สึกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ มินหันไปมองหน้าต่าง แสงแดดส่องเข้ามาอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ เธอตัดสินใจในใจว่า เธอจะออกตามหาผู้ชายในรูป ไม่ใช่เพื่อลบใครออกจากชีวิต แต่เพื่อรู้จักรากเหง้าของตัวเอง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ แต่บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปแล้ว แม่เดินเข้ามากอดมินแน่น พ่อเดินเข้ามากอดทั้งคู่ น้ำตาของทุกคนไหล แต่ในน้ำตานั้นเต็มไปด้วยความรัก พี่ชายเดินมารวมกอด ทั้งสี่คนยืนกอดกันแน่นกลางห้องนั่งเล่น ความเงียบที่เคยอึดอัด กลายเป็นความเงียบที่อบอุ่น มินรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิม แต่เธอก็รู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะพาไปที่ไหน ครอบครัวนี้จะยังคงอยู่ข้างเธอเสมอ และนี่คือบทเรียนที่เธอได้ ความจริงอาจเจ็บปวด แต่การเผชิญหน้ากับมันทำให้ความรักชัดเจนกว่าเดิม วันต่อมามินเริ่มเก็บของบางอย่างใส่กระเป๋า เธอตั้งใจจะเดินทางไปหาคนที่เธอไม่เคยพบ แม่เดินมาส่งที่หน้าบ้าน ไม่ว่าเธอจะพบอะไร กลับมาบ้านนี้นะลูก มินยิ้ม หนูสัญญา รถบัสคันเล็กแล่นออกจากหมู่บ้าน ทิ้งบ้านไม้หลังเดิมไว้ข้างหลัง แต่หัวใจของมินเต็มไปด้วยความหวัง เธอมองรูปถ่ายในมือ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็มีประกายของความกล้า นี่ไม่ใช่การหนี แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต และเธอรู้ว่าเมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก แต่ครั้งนี้เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เสียงเครื่องยนต์ของรถบัสดังก้องในหู มินนั่งมองวิวสองข้างทางที่ค่อยๆเคลื่อนถอยหลัง ทุ่งนาเขียวขจีถูกแทนที่ด้วยตึกรามบ้านช่องของเมืองใหญ่ หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลปนกันจนเธอแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ในมือเธอยังคงกำรูปถ่ายของชายคนนั้นแน่น ทุกครั้งที่มองใบหน้าอบอุ่นในรูป เธอรู้สึกว่ากำลังใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที ระหว่างการเดินทางเธอนึกถึงภาพตอนเด็ก ภาพที่พ่อเลี้ยงของเธอพาไปโรงเรียน ภาพที่แม่กอดเธอเวลาเธอร้องไห้ ภาพที่พี่ชายปกป้องเธอจากเพื่อนที่แกล้ง น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าใครจะเป็นพ่อแท้ๆของเธอ คนที่เลี้ยงดูเธอมา ก็ยังเป็นครอบครัวที่เธอรักที่สุด รถบัสจอดที่สถานีในเมือง มินลากกระเป๋าใบเล็กลงจากรถ เมืองนี้พลุกพล่านและเต็มไปด้วยเสียงผู้คน เธอเปิดโทรศัพท์ดูที่อยู่ที่จดไว้จากกล่องจดหมาย นั่นคือที่อยู่เก่าของผู้ชายในรูปถ่าย แม้เวลาผ่านมาหลายปีเธอก็ยังหวังว่าจะมีใครที่นั่นรู้จักเขา มินนั่งรถสองแถวต่อไปยังย่านเก่า ถนนแคบๆเต็มไปด้วยร้านขายของชำเล็กๆ เสียงแม่ค้าตะโกนขายผักเสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่น เธอหยุดยืนหน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง มันเป็นบ้านเก่าที่มีร่องรอยความทรงจำมากมาย ประตูไม้ดูผุพังแต่ยังคงแข็งแรง มินยืนสูดลมหายใจลึกก่อนจะเคาะประตู หญิงชราผมขาวเปิดประตูออกมา ดวงตาเธออบอุ่นและใจดี มาหาใครจ้ะหนู น้ำเสียงเธอนุ่มนวล มินยกมือไหว้ หนูมาหา นายธีระข้าไม่ทราบว่าท่านยังอยู่ที่นี่ไหม หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วถอนหายใจยาว ธีระเหรอจ้ะ เขาย้ายไปต่างประเทศหลายปีแล้ว หัวใจมินเหมือนหยุดเต้น ความหวังที่เคยเต็มเปี่ยมเริ่มจางลง หญิงชรามองสีหน้าของมิน หนูเป็นใครกันละถึงมาตามหาเขา มินลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมา หนูเป็นลูกของเขาค่ะ หญิงชราตาโต มือเธอสั่นเล็กน้อย หนูพูดจริงเหรอ หนูคือ มินพยักหน้าน้ำตาไหล หญิงชรากอดมินแน่น โอ้ลูกเอ๋ยถ้าธีระรู้เขาต้องดีใจมากแน่ๆ หญิงชราพามินเข้าไปในบ้าน กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นชาอ่อนๆทำให้บ้านดูอบอุ่น ธีระคือหลานชายของป้า หญิงชราพูดพลางรินชาให้มิน เขาเป็นคนดีมากรักครอบครัวมาก ตอนที่เขาจากไปเขาเสียใจที่ต้องทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง แต่เขาบอกว่าไม่มีทางเลือก มินนั่งฟังเงียบๆ หัวใจเธอปวดหนึบ เธอจินตนาการภาพผู้ชายคนนั้นนั่งเศร้าอยู่คนเดียว เขาย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลีย และเคยส่งจดหมายกลับมาแต่พักหลังไม่ติดต่ออีกเลย มินถามเบาๆ ป้ามีที่อยู่ของเขาไหมคะ หญิงชราหยิบสมุดเก่าออกมา เขียนที่อยู่ให้มิน นี่คือที่อยู่ล่าสุดที่เขาส่งมา หนูลองเขียนจดหมายไปดูนะลูก มินรับกระดาษมาก้มกราบขอบคุณ เธอรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง วันนั้นมินพักที่บ้านป้า กลางคืนเธอนอนไม่หลับ เธอจ้องเพดานไม้และคิดถึงสิ่งที่เธอจะเขียน เช้าวันรุ่งขึ้นเธอนั่งลงกับโต๊ะไม้เล็กๆ หยิบกระดาษและปากกา เธอเริ่มเขียนจดหมาย ถึงคุณธีระ ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ หนูอยากบอกว่าหนูคือมิน ลูกของคุณ น้ำตาไหลลงบนกระดาษ แต่เธอยังคงเขียนต่อ เธอเล่าทุกอย่างในจดหมาย ตั้งแต่วันที่เธอเกิด ชีวิตที่เธอเติบโต ความรักที่พ่อเลี้ยงและแม่มอบให้ และเธอบอกว่าเธอไม่ได้มาเพื่อตำหนิ เธอเพียงอยากรู้จักชายที่ให้กำเนิดเธอ เมื่อเขียนเสร็จเธอเดินไปส่งจดหมายด้วยตัวเอง ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นแต่หัวใจเธอรู้ว่าเธอทำถูกแล้ว หลายสัปดาห์ผ่านไป ทุกเช้าเธอจะเดินไปที่ตู้ไปรษณีย์ หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เปิดดู จนวันหนึ่ง มีซองจดหมายหนึ่งรออยู่ มือเธอสั่นเมื่อฉีกซองออก ตัวหนังสือข้างในอ่านว่า ถึงมิน ฉันอ่านจดหมายของหนูแล้ว น้ำตาฉันไหลทันทีที่รู้ว่าหนูมีชีวิตที่ดี ฉันดีใจที่พ่อเลี้ยงของหนูรักหนูและดูแลหนูดี ฉันอยากขอโทษที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้น และอยากพบหนูสักครั้งถ้าหนูพร้อม หัวใจมินสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าช่วงเวลาที่เธอรอคอยกำลังจะมาถึง เธอกลับไปบ้านแม่ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แม่กอดเธอแน่นน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ไปเถอะลูก แม่อยากให้ลูกได้รู้จักเขา ไม่ใช่เพราะแม่อยากให้ลูกเลือกใคร แต่เพราะแม่อยากให้ลูกมีหัวใจที่สมบูรณ์ คำพูดของแม่ทำให้มินยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่เพียงใด มินเริ่มวางแผนการเดินทาง เธอซื้อตั๋วเครื่องบินไปออสเตรเลีย เก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชุดใส่กระเป๋า และพกรูปถ่ายครอบครัวไปด้วย วันเดินทางมาถึง เธอขึ้นเครื่องบินด้วยหัวใจที่เต้นแรง เมื่อถึงสนามบินปลายทาง เธอเดินออกมาด้วยความประหม่า และที่นั่น ชายคนหนึ่งยืนรอพร้อมช่อดอกไม้ ผมของเขาเริ่มขาว แต่รอยยิ้มของเขาเหมือนในรูปถ่าย ดวงตาของเขามีประกายแห่งความสุข เมื่อเขาเห็นมินเขาก้าวเข้ามาหา น้ำตาเอ่อขึ้นทั้งสองฝ่าย พ่อ เสียงมินสั่นเครือ ชายคนนั้นกอดเธอแน่น พ่อขอโทษ ที่พ่อไม่เคยอยู่ตรงนั้น แต่พ่อสัญญาว่าจากนี้พ่อจะอยู่ในชีวิตของหนู มินร้องไห้เหมือนเด็ก ความว่างเปล่าที่อยู่ในใจมานานถูกเติมเต็ม เธอใช้เวลาหลายวันอยู่กับเขา พวกเขาเล่าชีวิตให้กันและกันฟัง หัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกัน มินเรียนรู้ว่า การให้อภัยทำให้หัวใจเบาสบายกว่าการเก็บความโกรธ ก่อนกลับบ้าน พ่อแท้ๆจับมือเธอ ไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนพ่อจะคอยอยู่ตรงนี้เสมอ มินยิ้ม หนูรู้ค่ะพ่อ เมื่อกลับมาบ้าน เธอโผกอดพ่อเลี้ยงทันที หนูรักพ่อนะคะ หนูดีใจที่หนูมีพ่อสองคน พ่อเลี้ยงยิ้ม พ่อก็รักหนู และพ่อภูมิใจในตัวหนูมาก คืนนั้นครอบครัวนั่งกินข้าวพร้อมหน้า เสียงหัวเราะดังไปทั่วบ้าน มินมองรอบโต๊ะ เธอรู้ว่าบทเรียนสำคัญในชีวิตของเธอคือ ความจริงอาจเจ็บปวดในตอนแรก แต่มันทำให้เราเติบโต ทำให้เราเห็นคุณค่าของความรัก และทำให้ครอบครัวแข็งแรงกว่าเดิม เธอยิ้มออกมา รู้แล้วว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด หลังจากกลับมาบ้านมินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิต กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เช้าวันแรกที่กลับมา เธอตื่นขึ้นพร้อมเสียงนกที่ร้องอยู่หลังบ้าน แสงแดดลอดผ่านม่านสีขาว เธอยิ้มกับตัวเองและรู้สึกเบาใจ แม่ยืนอยู่หน้าครัว นอนหลับดีไหมลูก แม่ถามพลางหั่นผัก มินเดินไปกอดแม่จากด้านหลัง หนูสบายใจแล้วค่ะแม่ ขอบคุณที่แม่ให้โอกาสหนูได้รู้จักตัวเอง แม่ยิ้มทั้งน้ำตา แม่ภูมิใจในตัวหนู หนูโตขึ้นมากจริงๆ พ่อเลี้ยงเดินออกมาจากห้อง มองทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ไหนๆก็กลับมาแล้ว พ่อว่ามานั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันเถอะ พี่ชายเดินออกมาจากห้องนอน ทำท่ากอดอกแกล้งทำเสียงดุ ครั้งหน้าอย่าไปหายเงียบอีกละเข้าใจไหม มินหัวเราะ หนูสัญญา หลังอาหารเช้ามินออกไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน ดอกไม้บานเต็มสวนกลิ่นหอมของดินชื้นหลังฝนทำให้เธอรู้สึกสงบ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้และหยิบสมุดบันทึกออกมา เธอเขียนทุกอย่างที่เธอได้เรียนรู้ การให้อภัย การเผชิญหน้ากับความจริง การยอมรับอดีต ในสมุดเธอเขียนประโยคหนึ่งไว้ตัวโต ชีวิตเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถเลือกว่าจะเดินต่อไปอย่างไร หลายสัปดาห์ต่อมา มินตัดสินใจสมัครเรียนต่อในเมือง เธออยากทำงานด้านจิตวิทยา เพื่อช่วยคนที่เจ็บปวดเหมือนเธอเคยเจ็บ วันแรกของการเรียน มินรู้สึกตื่นเต้นราวกับเด็กที่เริ่มต้นใหม่ เพื่อนใหม่เข้ามาทักทาย หนึ่งในนั้นคือผู้ชายชื่อวิน เขายิ้มง่ายและชอบฟังเรื่องราวของคนอื่น มินเล่าเรื่องครอบครัวให้วินฟัง เขานั่งฟังเงียบๆและบอกว่า มันกล้าหาญมากนะที่เธอกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบนี้ คำพูดนั้นทำให้มินมีกำลังใจ เธอเริ่มเข้าร่วมชมรมอาสาสมัคร ช่วยให้คำปรึกษาเด็กๆที่มีปัญหาครอบครัว วันหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อฟ้า มานั่งร้องไห้ตรงมุมห้อง หนูไม่อยากกลับบ้านเลย พ่อแม่หนูทะเลาะกันทุกวัน มินนั่งลงข้างๆและจับมือฟ้า พี่ก็เคยรู้สึกแบบนั้น แต่รู้ไหมการพูดความจริงออกมา อาจทำให้คนในบ้านเข้าใจกันมากขึ้น ฟ้าเงยหน้ามองมิน ถ้าหนูพูดเขาจะโกรธไหม เขาอาจโกรธตอนแรก แต่ถ้าเขารักหนูจริงๆ เขาจะฟังหนูในที่สุด วันนั้นฟ้ากลับบ้านด้วยรอยยิ้มเล็กๆ มินนั่งมองตามและรู้สึกภูมิใจ หลายเดือนผ่านไป มินเริ่มได้รับจดหมายจากพ่อแท้ๆอย่างสม่ำเสมอ ทุกจดหมายเต็มไปด้วยความห่วงใย เขาเล่าเรื่องชีวิตของเขาในต่างประเทศ เล่าว่าเขาดูแลฟาร์มเล็กๆและปลูกดอกไม้ มินเก็บจดหมายทุกฉบับในกล่องไม้ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อ เธอจะหยิบมันออกมาอ่าน คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังอ่านจดหมาย วินโทรมาหา เธอว่างไหมมาดูดาวกัน มินเดินออกไปที่เนินเขานอกเมือง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ลมเย็นพัดเบาๆ วินนั่งลงข้างๆ เธอเคยรู้สึกไหมว่า แม้โลกจะมืดแต่ดาวก็ยังส่องแสงอยู่เสมอ มินยิ้ม ใช่เลย มันเหมือนชีวิตคนเรา แม้จะเจอเรื่องเจ็บปวด ก็ยังมีแสงเล็กๆที่ทำให้เราเดินต่อไป วินมองมินและพูดเบาๆ เธอคือแสงเล็กๆในชีวิตฉันนะมิน หัวใจมินเต้นแรง เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบอบอุ่นขึ้น หลายเดือนต่อมา มินตัดสินใจพาวินกลับไปที่บ้าน เพื่อให้เขาได้รู้จักครอบครัวของเธอ แม่ทำอาหารต้อนรับ พ่อเลี้ยงยิ้มกว้าง พี่ชายแกล้งถามคำถามยากๆ แต่สุดท้ายก็ยิ้มให้ คืนนั้นหลังจากวินกลับ พ่อเลี้ยงนั่งลงข้างมิน หนูโตขึ้นมากจริงๆ พ่อดีใจที่หนูเลือกเดินบนเส้นทางที่ทำให้หนูมีความสุข มินซบไหล่พ่อ หนูมีความสุขค่ะพ่อ และหนูอยากให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าหนูจะมีพ่อกี่คน หนูก็รักพ่อทุกคนเท่ากัน วันถัดมามินได้รับจดหมายอีกฉบับจากต่างประเทศ ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงจดหมาย แต่เป็นตั๋วเครื่องบิน พ่ออยากให้หนูมางานเปิดฟาร์มดอกไม้ มันคือความฝันที่พ่อรอมานาน พ่ออยากให้หนูเป็นแขกคนพิเศษ มินยิ้มกว้าง เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งใหม่นี้ จะพาเธอไปสู่บทเรียนใหม่อีกบทหนึ่งในชีวิต เธอหันไปมองครอบครัวที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ทุกคนยิ้มให้เธอ เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหน ที่นี่จะยังเป็นบ้านเสมอ มินมองท้องฟ้า ดวงดาวยังคงส่องแสง และเธอรู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทต่อไป เช้าวันเดินทางมาถึง มินยืนอยู่ที่หน้าบ้าน กระเป๋าเดินทางใบเล็กตั้งอยู่ข้างตัว แม่ยื่นของฝากเล็กๆให้ นี่เป็นผ้าพันคอที่แม่ถักเอง เอาไปใส่เวลาอากาศหนาวนะลูก มินยิ้มและกอดแม่แน่น หนูจะใส่ทุกวันเลยค่ะ พ่อเลี้ยงเดินเข้ามา ยื่นมือมาลูบหัวเธอเบาๆ อย่าลืมโทรหาทุกวันนะลูก ค่ะพ่อหนูสัญญา วินมาส่งที่สนามบิน เขาจับมือมินแน่น อย่าลืมส่งรูปมาให้ดูด้วยนะ ฉันอยากเห็นฟาร์มดอกไม้ของพ่อเธอ มินยิ้มและพยักหน้า แน่นอนจ้ะ เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หัวใจของมินเต้นแรง เธอมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านหน้าต่าง รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองกำลังลอยไปสู่บทใหม่ เมื่อถึงออสเตรเลีย เธอเห็นพ่อแท้ๆยืนรออยู่ที่สนามบิน ครั้งนี้เขามากับหญิงคนหนึ่ง เธอดูใจดีและยิ้มอ่อน นี่คือแอนนาภรรยาของพ่อ พ่อแนะนำ มินยกมือไหว้อย่างเก้เก้กังกัง แอนนากอดมินแน่น พ่อของหนูพูดถึงหนูทุกวัน ฉันดีใจที่ในที่สุดหนูก็มาที่นี่ ระหว่างทางไปฟาร์ม มินนั่งมองทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ท้องฟ้าเปิดโล่งจนมองเห็นเส้นขอบฟ้า ฟาร์มดอกไม้ตั้งอยู่บนเนินเขา เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี กลิ่นหอมของลาเวนเดอร์และกุหลาบลอยตลบ พ่อพาเธอเดินชมฟาร์ม เล่าถึงความพยายามหลายปี ทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จ ทุกครั้งที่พ่ออยากจะยอมแพ้ พ่อจะนึกถึงลูก พ่อนึกว่าถ้าสักวันลูกมาเห็น พ่ออยากให้ลูกภูมิใจในตัวพ่อ มินยิ้มและน้ำตาไหล หนูภูมิใจมากค่ะพ่อ หนูดีใจที่พ่อไม่ยอมแพ้ หลายวันผ่านไป มินช่วยพ่อทำงานในฟาร์ม เธอได้เรียนรู้วิธีปลูกดอกไม้ วิธีดูแลดินและวิธีรับมือกับฝนที่ตกหนัก ค่ำคืนหนึ่งพวกเขานั่งรอบกองไฟ พ่อเล่าเรื่องความรักในอดีต พ่อเสียใจที่จากแม่ของลูกไปแบบนั้น แต่ถ้าพ่อไม่เดินทางออกมา พ่อคงไม่มีวันนี้ และคงไม่สร้างฟาร์มนี้ขึ้นมาได้ มินเงียบไปสักพัก ก่อนพูดเบาๆ พ่อรู้ไหมคะ พ่อเลี้ยงของหนูรักหนูมาก เขาไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูขาดอะไรเลย พ่อยิ้มเศร้า พ่อดีใจที่มีคนดูแลลูกดีขนาดนั้น แต่ลึกๆแล้วพ่อก็ยังอยากได้โอกาส ที่จะเป็นพ่อของลูกบ้าง มินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงไปสองทาง เธอรักพ่อเลี้ยงที่เลี้ยงเธอมา แต่เธอก็อยากเปิดโอกาสให้พ่อแท้ๆ ก่อนกลับเมืองไทย พ่อแท้ๆมอบซองจดหมายให้ นี่คือตั๋วไปกลับ ถ้าลูกอยากมาอีกเมื่อไหร่ พ่อจะรออยู่ที่นี่เสมอ มินกลับมาบ้าน ทุกคนรอต้อนรับเธอ กลิ่นกับข้าวหอมตลบไปทั้งบ้าน หลังอาหารเย็น พ่อเลี้ยงเรียกมินมานั่งคุย พ่อดีใจที่ลูกได้ใช้เวลากับพ่อแท้ๆ แต่พ่อก็อยากให้ลูกจำไว้ว่าที่นี่คือบ้าน มินพยักหน้า หนูรู้ค่ะพ่อ หนูรักพ่อมาก ไม่มีใครมาแทนพ่อได้ แต่ในใจเธอยังคงมีความรู้สึกสับสน หลายสัปดาห์ต่อมา พ่อแท้ๆเดินทางมาเมืองไทย เพื่อพบครอบครัวมินเป็นครั้งแรก บรรยากาศในบ้านตึงเครียด พ่อเลี้ยงนั่งตัวตรงสีหน้าเรียบ แม่เดินออกมาพร้อมน้ำชา เธอยิ้มเพื่อคลายบรรยากาศ มินนั่งระหว่างทั้งสองคน เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดัน พ่อแท้ๆเอ่ยขึ้น ผมขอบคุณคุณที่ดูแลมินมาอย่างดี ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ผมอยากมีส่วนในชีวิตของลูก พ่อเลี้ยงเงียบไปสักพัก ก่อนจะพยักหน้า ผมไม่เคยห้าม ถ้าลูกอยากรู้จักพ่อแท้ๆ ผมก็ยินดี เพราะผมรักลูกมากพอที่จะปล่อยให้เขาเลือกเอง มินน้ำตาไหล เธอลุกขึ้นกอดพ่อเลี้ยง พ่อคือฮีโร่ของหนู หนูดีใจที่หนูมีพ่อสองคน บรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย ทั้งสองฝ่ายนั่งคุยกันนาน เล่าชีวิตเล่าความฝัน และหัวเราะด้วยกัน หลังจากวันนั้น ทั้งสองครอบครัวเริ่มสนิทกันมากขึ้น มินพาพ่อแท้ๆและแอนนาไปเที่ยวหมู่บ้าน สอนให้พวกเขากินส้มตำและขี่มอเตอร์ไซค์ คืนหนึ่งมินนั่งเขียนบันทึก เธอเขียนว่า การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันทำให้ปัจจุบันสวยงามขึ้น และทำให้อนาคตมีความหวัง หลายเดือนต่อมา มินจบการศึกษาและเริ่มทำงานเป็นนักจิตวิทยา เธอช่วยให้เด็กๆที่มีปัญหาครอบครัว ได้เรียนรู้ที่จะพูดความจริง และให้อภัยพ่อแม่ของตัวเอง เธอมองเห็นตัวเองในเด็กๆเหล่านั้น และทุกครั้งที่เธอช่วยใครสักคน เธอรู้สึกว่าแผลในใจตัวเองก็สมานขึ้นเรื่อยๆ วินยังคงอยู่ข้างเธอเสมอ วันหนึ่งเขาจับมือเธอและพูดว่า ฉันอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแบบครอบครัวเธอ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันเต็มไปด้วยความรัก มินยิ้ม ฉันก็อยากสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความจริง แม้จะเจ็บบ้าง แต่ก็ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ครอบครัวทั้งสองฝั่งนั่งกินข้าวด้วยกัน มินมองภาพตรงหน้า และรู้ว่าเรื่องราวของเธอ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เรียนรู้ ว่าความจริงอาจเปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าเรากล้าเผชิญ มันจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของอนาคตที่เธอเลือกเอง หลายปีผ่านไป ชีวิตของมินเปลี่ยนไปมาก เธอทำงานเป็นนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กๆที่มีปัญหาครอบครัวมักมาหาเธอเพื่อขอคำปรึกษา ทุกครั้งที่เธอนั่งฟังเรื่องราวของพวกเขา ภาพในอดีตของตัวเองจะผุดขึ้นมา คืนที่เธอกล้าบอกความจริงครั้งแรก คืนที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอไม่เคยเสียใจ เพราะการเปิดเผยความจริงวันนั้นทำให้ครอบครัวของเธอได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวด และก้าวผ่านมันไปด้วยกัน วันหนึ่งวินคุกเข่าต่อหน้าเธอ เขาถือแหวนเงินวงเล็ก มินเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ ฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลือกับเธอ เธอจะแต่งงานกับฉันไหม น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มินพยักหน้า จ้าวิน ฉันยินดีมาก งานแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ทุ่งดอกไม้ของพ่อแท้ๆในออสเตรเลีย กลายเป็นสถานที่จัดงานในฝัน ดอกลาเวนเดอร์และกุหลาบบานเต็มทุ่ง แขกทุกคนยืนมองคู่บ่าวสาวเดินเคียงกัน เสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความสุขผสมกันอย่างลงตัว พ่อเลี้ยงเดินมาส่งมินถึงแท่นพิธี เขาจับมือเธอแน่น พ่ออาจไม่ใช่คนให้กำเนิดลูก แต่พ่อก็จะเป็นพ่อของลูกเสมอ มินยิ้มและกอดเขาแน่น หนูรักพ่อค่ะขอบคุณที่อยู่กับหนูมาตลอด พ่อแท้ๆเดินเข้ามาและวางมือบนไหล่ของพ่อเลี้ยง ขอบคุณที่ดูแลลูกผมจนเติบโต วันนี้เราสองคนจะได้เห็นอนาคตของเธอไปพร้อมกัน วันนั้นไม่เพียงเป็นวันแต่งงาน แต่เป็นวันที่ครอบครัวทั้งสองกลายเป็นหนึ่งเดียว หลังแต่งงานมินกับวินย้ายกลับมาบ้านเกิด พวกเขาซื้อที่ดินเล็กๆ เพื่อสร้างบ้านของตัวเอง บ้านสีขาวหลังเล็กที่มีสวนดอกไม้ด้านหน้า เต็มไปด้วยต้นไม้ที่พ่อแท้ๆส่งมาให้จากฟาร์ม เวลาผ่านไปมินตั้งครรภ์ลูกคนแรก ทั้งสองครอบครัวต่างมาดูแลเธอ แม่ทำอาหารบำรุงพ่อเลี้ยงคอยพาไปโรงพยาบาล พ่อแท้ๆโทรหาทุกสัปดาห์ถามไถ่ วันที่ลูกสาวลืมตาดูโลก มินร้องไห้ด้วยความดีใจ เธอตั้งชื่อว่าแสงดาว เพราะอยากให้ลูกเป็นเหมือนดาวที่ส่องสว่างในชีวิต เมื่อแสงดาวเริ่มโต มินสอนลูกให้พูดความจริง แม้บางครั้งมันจะทำให้คนอื่นไม่สบายใจ คืนหนึ่งแสงดาวทำแก้วโปรดของแม่แตก เธอเดินมาหามินและพูดว่า แม่หนูทำแก้วแตกหนูขอโทษ มินกอดลูกและยิ้ม แม่ไม่โกรธลูกเลย แม่ดีใจที่ลูกกล้าบอกความจริง บทเรียนที่เธอได้จากชีวิตตัวเอง ตอนนี้กำลังถูกส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ หลายปีต่อมา มินเริ่มจัดเวิร์กช็อปสอนพ่อแม่และลูก เรื่องการสื่อสารในครอบครัว เธอใช้ประสบการณ์ของตัวเองเล่าให้ฟัง ทุกครั้งที่เธอพูด ผู้ฟังจะนั่งเงียบและน้ำตาซึม ความจริงอาจทำให้เราบาดเจ็บ มินพูดกับผู้เข้าร่วม แต่การปิดบังทำให้เราเจ็บยิ่งกว่า เพราะมันทำให้เราต้องแบกความลับไว้คนเดียว ชื่อเสียงของเธอเริ่มเป็นที่รู้จัก เธอได้รับเชิญไปออกรายการโทรทัศน์ พูดถึงเรื่องราวของเธอ และวิธีสร้างความไว้วางใจในครอบครัว วันหนึ่งหลังจากบรรยายเสร็จ มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหา คุณมินค่ะ ฉันเคยเกลียดแม่ของฉันมาก เพราะแม่โกหกเรื่องพ่อแท้ๆของฉัน แต่พอฟังเรื่องของคุณ ฉันอยากลองให้อภัยแม่ดู มินยิ้มและจับมือเธอ คุณกล้าหาญมาก การให้อภัยอาจไม่ง่าย แต่เมื่อคุณทำได้ หัวใจของคุณจะเบาขึ้น เรื่องราวของมินถูกบอกต่อ มีครอบครัวมากมายที่เริ่มกล้าพูดความจริง เริ่มหันหน้าเข้าหากัน และเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ วันครบรอบ10 ปีแต่งงาน มินกับวินกลับไปที่ฟาร์มดอกไม้ ลูกสาววิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ พ่อแท้ๆนั่งมองด้วยรอยยิ้ม พ่อเลี้ยงก็มาด้วยเขานั่งดื่มชาและหัวเราะ มินมองภาพตรงหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้ว่าการตัดสินใจพูดความจริงวันนั้น คือก้าวที่กล้าหาญที่สุดในชีวิต ค่ำคืนนั้น เธอเขียนบันทึกอีกครั้ง ความจริงไม่เคยทำลายเรา มันเพียงทำลายกำแพงที่เราสร้างขึ้น เพื่อให้เราได้เห็นกันชัดเจนขึ้น และรักกันโดยไม่มีสิ่งปิดบัง เสียงหัวเราะของลูกสาวดังขึ้น แสงดาววิ่งมาหาเธอ แม่คะหนูอยากปลูกดอกไม้เพิ่ม จะได้ให้คนที่ไม่มีดอกไม้ดูบ้าง มินก้มลงและกอดลูก ใช่จ้าลูก เราจะปลูกดอกไม้ให้เต็มโลกไปเลย แสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบทุ่งดอกไม้ ราวกับโลกทั้งใบถูกย้อมด้วยสีทอง ครอบครัวทั้งสองนั่งมองพระอาทิตย์ตกด้วยกัน และในวินาทีนั้น มินรู้ว่าความจริงที่เคยทำให้ทุกคนเจ็บปวด ได้กลายเป็นรากฐานของความรักที่แข็งแรงที่สุด ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิม และจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก แต่มันสวยงามกว่าที่เธอเคยฝันไว้